น้ำตกทางมันไม่ดีนะคะ จะเข้าไปใช่ไหม
อ๋อทางไม่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ แต่พอดีว่ามันฝนมันตกหนักแล้วทางมันเป็นร่องน้ำอะค่ะนักท่องเที่ยวจะเข้าไปลำบาก
บนถนนเส้น สามศูนย์สี่ กับวันที่ฟ้าฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้ผมหยุดชะงักพักการเดินทาง เพื่อจะรอให้ฝนหยุดตก แต่ดูทีท่าสายฝนก็ยังตกลงมาอย่างต่อเนื่อง เลยทำให้ผมตัดสินใจที่จะขับรถลุยฝนและออกเดินทางต่อ และในตัวอำเภอปักธงชัย สายฝนก็ยังตกลงมาตลอดเส้นทาง แต่พอเข้าเขตอำเภอวังน้ำเขียว สายฝนเริ่มเบาบางลงผมเองก็ได้มองเห็นวิวถนนตัดผ่านภูเขา และได้สัมผัสกับอากาศที่เย็นสบาย จุดแวะพักรถวังน้ำเขียว เป็นอีกจุดแวะพักที่สามารถมองเห็นวิวของภูเขาสวยๆได้ และวันนี้ผมเองก็ได้มองเห็นวิวภูเขาสีเขียวปะปนอยู่กับสายหมอกบางๆ นั่งจิบกาแฟแล้วก็ชมบรรยากาศไป ก็คิดอิจฉาเจ้าหมาที่อยู่ที่นี่ ที่ได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้ทุกวันจนเบื่อ ซึ่งแตกต่างจากผมที่นานๆครั้งจะได้ออกมาเห็นวิวแบบนี้ นั่งพักได้อยู่สักแป๊บหนึ่ง ก็ได้เวลาไปยังจุดตั้งแคมป์ของคืนนี้ นั่นก็คือจุดสกัดเขาสูง เขาแผงม้า เส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังจุดแคมป์ ผมเองก็มองเห็นถนนลูกรังตัดผ่านภูเขาน้อยใหญ่อยู่เกือบตลอดเส้นทาง บางช่วงถนนก็มีความชันทั้งขาลงและก็ขาขึ้น บางช่วงก็มีร่องน้ำ ดูแล้วอาจจะเป็นฝนตกลงมาเมื่อ สองสาม วันก่อน แต่การเดินทางในครั้งนี้ คงไม่ยากลำบากสำหรับผมสักเท่าไหร่ โทษครับพี่ ลานกางเต็นท์เต็มแล้วครับ ยังไม่เต็มใช่ไหม
อยู่สามหลังเองครับ
อ๋อ เห็น เห็นเขียน
อ๋อป้ายเก่าครับ
อ๋อ ครับ เอออันนี้เสียค่าใช้จ่ายยังไงครับพี่
หลังละห้าสิบครับ
อ๋อ
ค่าบุคคลยี่สิบค่ารถยี่สิบ
ครับ เก้าสิบบาท
พอดีทางเราตัดยอดไปแล้วครับพี่หยอดตู้บริจาคเลยได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ ในยามค่ำคืนที่จุดสกัดเขาสูง เป็นบรรยากาศที่แทบจะจำไม่ได้เลยว่าเคยสัมผัสครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ บรรยากาศที่เงียบสงบ เสียงของแมลง เสียงของสายลม ถ้าคิดดูแล้ว อาจจะเกือบแปดเดือนได้ ที่ผมเองไม่ได้ออกมาเดินทาง และอาหารประจำทริปของผม ก็คงหนีไม่พ้นมาม่ากระป๋อง เหมือนในทุกๆทริป เป็นรสชาติที่คุ้นเคย ซดน้ำมาม่าร้อนๆ พร้อมกับบรรยากาศที่หนาวเย็นในยามค่ำคืนนี้ในยามเช้าที่ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับสายหมอก และมีน้ำค้างเกาะอยู่ตามใบหญ้า ผมได้ลุกขึ้นมาสูดอากาศในยามเช้า แล้วได้เจอกับเจ้าเหมียวสองตัว เจ้าเทากับเจ้าส้ม ที่เดินมาหาผมแต่เช้า ผมเองก็ได้เดินไปหยอกล้อไปเล่นกับมันอยู่สักพักหนึ่ง เพราะทนความน่ารักของมันไม่ไหว และเช้านี้ผมเองจะขึ้นไปยังจุดที่ดูกระทิงระหว่างทางเดินขึ้น มีภาพวาดรูปกระทิง ที่เป็นงานภาพงานศิลป์ที่อาร์ตมากๆ พร้อมกับได้มองเห็นวิวที่โคตรจะประทับใจ แล้วรู้สึกสดชื่นในรอบหลายเดือนที่ไม่ได้ออกทริป มองเห็นฝูงกระทิงหลายฝูงอยู่ไกลๆ พร้อมกับภูเขาที่เขียวขจีเรียงรายซ้อนกันสวยงาม สายหมอกที่ปกคลุมอยู่เริ่มจะบางลง กับอากาศที่เย็นสบาย ทำให้หยุดเวลาไปนานพอสมควร พอกลับมายังเต็นท์ ผมเองก็เห็นซากของนก ที่ตายอยู่บนพื้นหญ้าหรือจะเป็นเพราะเจ้าเทากับเจ้าส้มสองตัวที่กำลังนั่งรอผมอยู่หน้าเต็นท์ และก็คงได้เวลาที่ผมจะอาบน้ำและเก็บสัมภาระเพื่อจะเดินทางต่อไปอีกสถานที่หนึ่งนั่นก็คือผาชมตะวันตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว
สิบบาทครับ
กี่บาทนะครับ
สี่สิบ
พี่ไอหาดหาดไอผาชมตะวันไปไกลไหมพี่
ชมตะวันไม่คุ้นเลยนะครับ มีแต่อะไรใกล้ๆพลอยผาเก็บตะวันเหรอ
อ๋อ
ผาเก็บตะวันใช่ปะ อยู่ไทยสามัคคีเหรอ นี่เขาบอกผาชมจันทร์เราไม่คุ้นไง
อ่าชมชมตะวันพี่
ผาชมตะวัน
ไอ ที่ว่ามันมีไออะไรนะอ่าน้ำตก กล้วยกล้วยห้อมอะไรสักอย่าง
อ๋อบ้านสวนห้อมใช่ไหมครับนั่นแหละผาเก็บตะวันอะไรใช่ปะ
ใช่ไหมครับ อ๋อ
บ้านสวนห้อมใช่ปะ ใช่ป่าวะ เพราะถ้าบ้านสวนห้อมมันอยู่เส้นข้างนอกตรงข้ามที่ต้องออกไปข้างนอกแล้วลองต้องลองไปถาม
อ๋อ
ดูอีกทีครับ และ จี พี เอส มันบอกให้ไปข้างนอกใช่ไหมครับใช่ไหมไปเส้นนี้นะ
อ๋อ ใช่ใช่ครับออกนี่ไปแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งย้อนไป
อ๋อแปลว่าน่าจะใช่ตรงเดียวกันแต่ผมไม่เคยเข้าไป
อ๋อ
ต้องไปถามรายละเอียดข้างหน้าอีกทีครับ
ครับ
อ่าก็เดี๋ยวให้เขาไปถามอีกทีไง
อ๋อ โอเคขอบคุณครับ สี่สิบบาทเนาะพี่
สี่สิบ
ดูแล้วผาชมตะวันคงจะเป็นอีกหนึ่งจุด unseen ของวังน้ำเขียว พอได้พูดคุยสอบถามพี่เจ้าของร้านต้มเลือดหมู ดูแกจะงงๆกับชื่อสถานที่ เพราะส่วนใหญ่จุดยอดฮิตของวังน้ำเขียว คงจะหนีไม่พ้นผาเก็บตะวัน ซึ่งน่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่ผู้คนเนี่ยไปเที่ยวกันเยอะ ผมขับรถมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็มาถึงยังผาชมตะวัน ดูจากสถานที่แล้วน่าจะไม่มีใครดูแลป่าและต้นไม้รกไปหมด แต่วิวที่ผาก็สวยไม่แพ้ใครเช่นกัน มองเห็นภูเขาอยู่ใกล้ๆ แต่บรรยากาศชักจะวังเวง เลยทำให้ผมบอกลาผาชมตะวัน และเดินทางต่อไปที่แหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเกษตรมอนทาน่าฟาร์ม
คุณพี่เข้าชมฟาร์มอย่างเดียวหรือว่าเข้าชมสัตว์นำเข้าด้วยคะ
อ๋อชมสัตว์นำเข้าด้วยเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ครับ
สองสองโซนเลยนะคะ
ครับ ตอนแรกขับรถผ่านไปแล้วนึกว่าเหมือนไม่ไม่ไม่เปิด ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนัก
เปิดทุกวันค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงสายๆบ่ายๆค่ะลูกค้าจะเข้า
อ๋อครับ มีกาแฟมีอะไรขายใช่ไหม
มีค่ะบัตรเข้าเข้าฟาร์มสามารถนำมาเป็นส่วนลดร้านอาหารร้านกาแฟได้นะคะ
ครับ
อยู่ อันนี้จะเป็นส่วนลดร้านกาแฟอันนี้เป็นส่วนลดร้านอาหารนะคะ
ครับผม
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ครับ
คุณพี่เดินชมรอบๆฟาร์มได้ทั้งหมดเลยนะคะโซนสัตว์นำเข้าจะอยู่มุมด้านนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ บัตรก็ไม่แพงนะร้อยเดียวเอง ไป มอนทาน่าฟาร์ม ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมได้แวะเที่ยวในทริปนี้ ซึ่งเป็นเส้นทางก่อนที่จะถึงผาชมตะวัน ผมได้ขับรถผ่านไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนแรกนึกว่าฟาร์มได้ปิดทำการ แต่ที่ไหนได้ ทางฟาร์มมอนทาน่าก็ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันอยู่ ภายในฟาร์มก็มีคาเฟ่มอนทาน่า ของฝากจากฟาร์ม อาหารเยอะแยะมากมาย พร้อมกับสัตว์หลากหลายชนิด ทั้งไทยและต่างประเทศที่นำเข้ามาให้เราได้ชมกัน มีเกมให้เล่นเหมาะสำหรับเด็กๆ มีทั้งห้องพักที่แคมป์ที่เตรียมไว้ให้เช่า แต่เสียดายตอนที่ผมมาเที่ยวนั้น เป็นช่วงที่ดอกไม้ภายในฟาร์มยังออกดอกได้ไม่เต็มที่ ในฟาร์มถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นักท่องเที่ยวคงจะหนาแน่นอย่างแน่นอน แต่อย่างว่าผมมาเที่ยวในช่วงวันธรรมดา คงไม่พบกับนักท่องเที่ยวแม้แต่คนเดียว และมันก็คงแปลกๆ ที่การมาเที่ยวคนเดียวกับสถานที่แบบนี้ ตามความรู้สึกของผม น่าจะเหมาะกับการที่มากับครอบครัว มากับแฟน หรือมากับเพื่อน มันทำให้ผมนึกถึงในช่วงวัยเด็ก ที่ไม่เคยได้มาเที่ยวชมสัตว์ในฟาร์มอะไรแบบนี้กับครอบครัว มักจะติดเพื่อน ติดเกม ไปตามประสาตอนเป็นวัยเด็ก และพอเติบโตขึ้นมา สิ่งเหล่านี้ได้หายไป ทั้งเพื่อน ทั้งสังคมก็คงเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ผมออกมาเที่ยวธรรมชาติคนเดียวแบบนี้ ผมได้เก็บบรรยากาศและความรู้สึกนี้ไว้ หวังว่าสักวัน ผมจะมีเวลาได้มาเที่ยวที่นี่แบบนี้กับครอบครัว
ข้างหน้า
อ๋อครับ
อ่านคำแนะนำที่ติดอยู่ข้างประตูซ้ายมือแล้วก็เลือก
ผมเองก็ได้ซื้อตั๋วชมสัตว์แปลกๆที่ทางฟาร์มนำเข้ามาจากต่างประเทศ พร้อมกับแครอทหลายถุงที่จะนำเข้าไปป้อนให้กับสัตว์ภายในฟาร์ม และพระเอกของที่นี่นั่นก็คือเจ้าอาปาก้า เป็นสัตว์ที่ขี้ตกใจ ถ้าเดินเข้าข้างหลังมัน มันก็จะดีดเรา และก็ยังมีสัตว์ที่น่ารักอีกมากมาย ให้ชมกันแบบเพลิดเพลิน ถ้าเป็นเด็กๆหนูๆน้องๆมา ก็คงจะชอบน่าดูหลังจากที่ผมเที่ยวฟาร์มมอนทาน่าได้เกือบสองชั่วโมง ก็คงได้เวลาที่ผมจะบอกลากับเจ้าสัตว์พวกนี้ ก่อนที่จะเดินทางมุ่งหน้าไปยังน้ำตกสวนห้อม เอ่อเก็บค่าผ่านไหมครับ
เก็บค่ะ นักท่องเที่ยวไปไหนคะ
อะไรนะครับ
จะไปไหนจ๊ะ
มีที่ไหนน่าเที่ยวครับ
เข้าไปข้างในนี้มันเป็นน้ำตกกับลานกลางเต็นท์ค่ะ
อ๋อครับ ไปน้ำตกก็ได้ครับ
น้ำตกทางมันไม่ดีนะคะ จะเข้าไปใช่ไหม
อ๋อทางไม่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ แต่พอดีว่ามันฝนมันตกหนักแล้วทางมันเป็นร่องน้ำอะค่ะนักท่องเที่ยวจะเข้าไปลำบาก
อ๋อก็
แต่ถ้ามอไซค์ค่อยๆไปก็ไปได้แต่ว่าทางมันลำบากต้องบอกก่อน
ครับได้ครับไม่เป็นไรครับ ไกลไหมครับจากตรงนี้
ประมาณถ้าไปถึงน้ำตกเลยก็ประมาณกิโลหนึ่งอะค่ะกิโลนิด
น้ำขุ่นใช่ไหมครับตอนช่วงนี้
ๆใช่ค่ะ เวลาฝนแล้วช่วงตก
เห็นมันใกล้ๆผมเลยมา
มาจากไหนคะนี่
มาจากนู่นนะครับแถบบัวใหญ่นู่นนะครับ
อ๋อ สี่สิบบาท
ครับ
นักท่องเที่ยวไปแล้วก็ถึงทางแยกแยกซ้ายมือนะคะ มันป้ายมันจะเขียนว่าน้ำตกห้วยเอ่อม่านฟ้ากับห้วยใหญ่
อ๋อครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ปิดครับเข้าไม่ได้ สงสัยต้องไปอีก จุดหนึ่ง น้ำตกม่านฟ้า ถึงจะไปได้ ถึงแล้วครับน้ำตก ม่านฟ้า คือตอนแรกจะไปสวนห้อมแต่ว่าคือ เขาไม่ให้เข้านะครับเจ้าที่บอกไม่ให้เข้าก็เลยมาน้ำตกม่านฟ้าแทน เสียงน้ำแรงมากเลย คืออาจจะได้แค่มาชมวิว แล้วก็บรรยากาศ นิดหน่อย นะครับคงเล่นไม่ได้อันตรายมาก แล้วยิ่งมาคนเดียวยิ่งอันตราย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศน้ำตกม่านฟ้ากัน น้ำตกม่านฟ้าเป็นอีกทางเลือกที่ผมนั้นได้มาสัมผัสเพราะน้ำตกสวนห้อมเข้ามาไม่ได้ ในช่วงหน้าฝนก็คงไม่เหมาะกับการเล่นน้ำตกสักเท่าไหร่ผมก็ได้แค่ยืนดูสายน้ำที่ไหลผ่านไปตรงหน้า พร้อมกับระแวงว่าจะเจองูหรือเปล่าเพราะว่ามีป้ายติดเตือนว่าระวังสัตว์มีพิษ ผมเองก็เลยรีบออกจากน้ำตกม่านฟ้าไวกว่าที่คิด แล้วมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนเส้นหลักเพื่อจะกลับบ้าน แต่เส้นทางกลับบ้านนั้นก็ยังมีจุดชมวิว unseen อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผมอยากจะแวะก่อนที่จะกลับบ้าน เออขอโทษครับพี่ไอ้ผาสลัดไดไปทางไหนพี่
นะ
ไอ้ผาสลัดไดอะไรเนี่ยครับ
ผาสลัดไดไม่ใช่ผากินตะวันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ที่ จอดรถเนี่ย
อ๋อ
ใต้สะพาน แล้วพี่ก็ไป
ใต้สะพาน
ไปเนี่ยเลยโค้งตรงนี้ไปหน่อยนึง
ครับ
แล้วจะมีศาลาอยู่ฝั่งฝั่งทางโน้นที่ที่
ครับ
ไปฝั่งนี้แหละ
อ๋ออยู่ฝั่งตรงฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม
มันจะเขียนผา
ครับผม
ผาผาสลักไดอะไร
ครับ
ฝั่งนี้แหละ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ และผมเองก็ได้ขับรถมุ่งหน้ามาตามเส้นทางที่พี่ร้านช่างแกได้บอก เป็นระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโล กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางจุดสุดท้ายในวันนี้ ผารักษ์สลัดได คงเป็นจุดชมวิว unseen จุดสุดท้ายก่อนกลับบ้าน ที่ทำให้ผมเก็บภาพความทรงจำในทริปนี้ได้ดีที่สุด การเดินทางมาเที่ยวคนเดียว สองวันหนึ่งคืน ยังวังน้ำเขียว ด้วยงบ หนึ่งพัน บาท เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆ ได้เปิดมุมมองใหม่ๆ เห็นสิ่งใหม่ๆ ที่ได้สัมผัส ได้รู้จักกับตัวเองมากขึ้นไปอีกขั้นเป็นการเรียนรู้อีกมุมที่ผมคงไม่ต้องไปหาในหนังสือเรียน นอกจากการที่ได้เปิดประตูโลกใบเดิมๆ และออกมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยตัวเอง เผชิญทุกสิ่งด้วยตัวเอง ความสงบ สายน้ำ สายลม สายฝน สายหมอก แล้วก็เสียงนก เสียงแมลง ภูเขาและธรรมชาติ คงเป็นสิ่งเดียว ที่ทำให้ผมเรียนรู้กับโลกใบนี้ได้เร็วที่สุด และถ่ายทอดบรรยากาศ อารมณ์ และความรู้สึกออกมาได้ดีที่สุด นี่คือมุมมองใหม่ๆสำหรับผม และมุมมองใหม่สำหรับคุณล่ะ